สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแฟนให้รู้จักกันนะคะ ไม่รู้เขาออนหรือเปล่า ถ้าไม่ออนก็แนะนำแค่ตัว ก็ไม่ได้คุยกันนะคะ ก็กดเพลย์แล้วค่ะ ขอแป๊บนึงนะคะ กดให้เพื่อนก่อน ขอโทษเพื่อนด้วยเมื่อกี้แหลก เราโหวตคืนแล้วนะ เรา โหวต คืน แล้ว นะ ค่ะก็ ไป ต่อเลยนะคะ ก็ เขาจะเขียนว่าจ้านะคะน่ะบอกแล้วค่ะ จ้า จ้าจ้า แฟนไม่ออนแฟนละ แฟนเป็นไรไม่รู้ ดูก่อนนะคะออนหรือเปล่า ไม่ออนจริงๆด้วยแฮะ เบื่อจังเลย ดูเฟซแฟนแป๊บนะคะ แฟนไม่ออนจริงด้วยค่ะ ค่ะก็ วันนี้คลิปนี้ก็จะไม่แนะนำแฟนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมา แอบถ่ายค่ะ แอบถ่ายคนเล่นซิตี้ยูกันนะคะเขายังไม่รู้ว่าเราถ่ายคลิปนะคะ ไปกันเลย ไปค่ะ คนเยอะดี ค่ะ มาแล้ว นี่ไง เจ๋ง ดีเจดี้
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it,
ขอโทษ ทีนะคะเมื่อกี้อาจจะไม่
upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
ได้ยินเสียง เรานะคะ ก็ โทษ ทีนะคะ
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
ดีเจดี้นอนสต็อกมิก
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
ตอนนี้ก็ฟังเพลงไป ก่อนนะคะ เดี๋ยวมา
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
เดี๋ยว จะ ว่าจะไปเติมโก แต่ไม่เอาดีกว่าอัดคลิป ฟรีสักเกม แต่เกมเสื้อผ้าแทน แต่เขาเต้นนะ เดี๋ยวเราลงเพลงไม่เต้นนะคะ เปลี่ยนชุดดี ไหม
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
โอ้ชุดนี้แหละ เต้น เต้น
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
อ้ออ้อ อ้ออ้อ
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
นั่ง โอ โยก็โยโอ
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it. Buy it, use it, break it,
ค่ะก็จะมาแนะนำแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เพื่อนๆยังไม่รู้เลยว่าเราถ่ายคลิปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย